ก็คือแบบเปิด วี ไอ ยู อยู่แล้วก็แบบว่าให้เกตาม F4 Thailand ไหมล่ะ กูก็แบบ แกดูเราก็ดู คืองี้ มันจะมีโรงเรียนแบบว่า High School แบบ International นิดหนึ่งนางเอกเนี่ยนะน้องน้องกอย่าเขาเข้าไปเพราะเขาได้ทุนเออบ้านเขาไม่มีหรอกแต่ว่าบ้านเขาแบบไม่ค่อยมีตังค์อะไรเงี้ยแต่ได้ทุนเข้าไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์แบบสุดรวยอะไรเงี้ยในโรงเรียนอินเตอร์นะเว้ยมันก็จะมีแก๊งที่หนึ่งแก๊งดอกไม้ที่เรียกว่า Flower Four หรือว่า F4 นั่นเอง F4 นั่นก็จะเป็นแก๊ง bad boy ของโรงเรียนนะครับนำโดยเต้าหมิงซื่อหรือว่าในเวอร์ชั่นไทยมันคือไทม์แบบว่าเป็น bad boy มากเปิดมาแบบว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยกูอ่ะเป็นคนที่แบบใหญ่ที่สุดในโรงเรียนเว้ยแชทกูอ่ะจะให้ใบแดงใครก็ได้เออถ้าเกิดว่ากูเอาใบแดงไปวางไว้ในล็อกเกอร์ใครนะเว้ยทั้งโรงเรียนนะเว้ยแม่งก็จะปิดสมองแล้วก็จะไปลุมบูลลี่อนุญาตให้บูลลี่ได้ทันทีที่มึงได้ใบแดงปุ๊บคนทั้งโรงเรียนจะแบบว่ากลายเป็นซอมบี้แล้วก็แบบมาบูลลี่มึงแล้วก็ลากมึงไปที่สนามกีฬาหลังโรงเรียนแล้วก็ไปลุยน้ำที่อะไรไม่รู้ไปต่อยที่อะไรไม่รู้มัน original แหละเรื่องมัน original แหละแต่มึงฟังกูก็ <laughs> คือกูกูไม่เคยดู F4 original มึงเข้าใจปะกูดูไปกูก็แบบว่า F4 มันคือเรื่องอย่างนี้เหรอเปิดมาเนี่ยมึงโอ้เป็นแบบ bad boy มากให้ใบแดงไม่มีใครกล้าหือกับแก๊ง F4 แล้วนางเอกของเราเนี่ยแน่นอนนะครับว่าก็ต้องเป็นแบบว่าสาวๆใส่ซื่อเข้าไปแล้วก็ค่อยๆชนะหัวใจในไทม์คนนี้แบบทีละนิดทีละนิดโอ้โหเป็นไงสุดยอดไหมแต่ว่าก่อนที่เขาจะรักกันเนี่ยแชทมันจะต้องมาแบบว่าเพื่อนนางเอกโดนรังแก เขานางเอกเลยเข้าไปช่วยแล้วโดนใบแดงแทน โดนใบแดงนางเอกโดนใบแดงไอ้เหี้ยนี่มันเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่นายอ่ะให้ใบแดงผู้หญิงเหรอให้ใบแดงผู้หญิงคนเนี้ยนะทั้งโรงเรียนไอ้เหี้ยลงกระทืบจริงไอ้เหี้ยแบบน่ากลัวมากเด็กผู้ชายแบบเข้าใจป่ะแบบมาแบบดักรอในห้องล็อกเกอร์เตรียมกระทืบอะแบบจิกหัวออกมาแล้วอะช็อตที่กูหาคือ F4 เนี่ยมันจะมีสี่คนใช่ป่ะแล้วมันก็จะมีคนที่แบบว่า อ่อนโยนนิดนึงอ่า F4 คนสุดท้ายจะแบบอ่อนโยนอะเออพี่เลนอะเขาแกจะอ่อนโยนนิดนึงเขาจะแบบเอ๊ะเด็กคนนี้อะไรเงี้ยก็จะพยายามช่วยนะฮะตอนแรกก็แบบช่วยๆแบบไม่ให้โดนรังแกมากในขณะที่เพื่อนมึงอะให้ใบแดงอีนี่นะแต่มึงก็ช่วยไงเราจะมีช็อตนึงที่แบบว่าโดนโดนแบบว่าล็อกอยู่ในห้องน้ำละเตรียมจะแบบไม่รู้จะตบจะทำอะไรไม่รู้อะนางเอกจะโดนตบละไอพี่เลนนี่เข้ามาพอดีเว้ยแล้วก็แบบว่าไล่ไอ้พวกนี้ออกไปนางเอกก็ถามว่าไล่ออกไปแล้วมันจะมีผลอะไรวะก็ในเมื่อมันก็รอเราอยู่ข้างหน้าพอพี่ไม่ไปกับเราเราก็โดนอยู่ดีใบแดงก็ยังอยู่กับเราอยู่ดีถูกป่ะ พี่เลนแม่งไม่พูดเหี้ยอะไรทั้งนั้นเดินไปสัตว์เอาไฟแช็ก <laughs> จุดไอ้เชี่ยเครื่องดับเพลิงอะจุดเพื่อเอาน้ำกระจุยกระจายตุ้ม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  น้ำไหลทั้งโรงเรียนไอ้เชี่ยแก๊งอันธพาลกลับบ้าน <laughs> แล้วแม่งก็คุยกันว่าเฮ้ยไอเลนมัน save กอย่าเหรอวะไม่เป็นไรหรอกจ่ายค่าเสียหายโรงเรียนแค่ไม่กี่ล้าน มึงบ้าปะเนี่ยกูงงบริจาคเงินให้โรงเรียนแค่ล้านกว่าเป็นค่าเสียหาย เอางี้ไหมมึงให้อีน้องนี่ออกจากโรงเรียนแล้วให้มันไปเลยล้านนึงแล้วมันก็จะเป็นเพลงแบบว่ามึงเข้าใจว่าเพลงมันต้องขึ้นอ่ะไอ้เหี้ยตอนที่พี่แกแบบจุดจุดไฟแช็กอ่ะไอ้เหี้ย
นี่แหละฉัน นี่แหละฉัน มีใครบ้างหรือเปล่าที่เห็นข้างใน
คนนี้คนนี้
คน
คนนี้แหละจุดไฟแช็กไอ้สัตว์
เออคือคลิปนี้ก็แอดไว้สปอนเซอร์เหมือนกันครับ เขาขายอุปกรณ์ไอทีครับ ซื้อซ่อมครบ จบในที่เดียวครับ ส่งด่วน สาม ชั่วโมงในกรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียง ถ้าซื้อออนไลน์ใช้โค้ดนายอาร์มนะครับ มีส่วนลดครับ ใช้นะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ
พระเอกแม่งสันดานเสียจะจัดเว้ยแล้วตอนแรกคือมึงเป็นคนแบบมึงเปิดมาแบบเป็นลุคแบบกูคือไทม์อ่ะกูคือทายาทตระกูลที่อะไรวะปรมะอนันต์ปรมะอนันต์ <laughs> กูก็เสียกจำได้ด้วยกูเหลือเชื่อมันเป็นทายาทตระกูลปรมะอนันต์มันเป็นคนแบบ bad boy มากๆแล้วแม่มันกลับมาจากต่างประเทศเว้ยก็แบบว่าไทม์ถ้าแค่โรงเรียนกระจอกแค่นี้ยังคุมไม่ได้แกก็ไม่มีสิทธิ์คุมเอกธุรกิจของตระกูลปรมะอนันต์ของเราได้อะ เป็นแบบว่าเออ โอ้โหกูดูแล้วจั๊กจี้มากแล้วมันคือมัน bad แล้วตอนที่สองมาคือแบบกลายเป็นคนใสๆอ่ะไอสัตว์คนนี้น่ารักอ่ะในไทม์ผู้ที่แบบว่าแข็งกระด้างไม่เคยมอบหัวใจให้ใครมาหวั่นไหวเพราะว่าน้องกอย่า มึงเข้าใจป่ะ คือแบบมันดูเป็นกลายเป็นคนเลิ่กลั่กกลายเป็นคนตลกไอ้เหี้ยกลายเป็นคนน่ารักคิวๆคาวาอี้กอย่าเนี่ยมันโดนแกล้งไงมันโดนใบแดงใช่ป่ะมันโดนแกล้งไอ้เหี้ยมันได้รองเท้ามาใหม่คือบ้านมันจนบ้านมันมีตังค์เข้าใจป่ะรองเท้าเนี่ยคือแบบแม่เก็บตังค์ซื้อมาให้เป็นรองเท้านักเรียนแล้วน้องชายมันก็วาดรูปแบบกอย่าแบบว่าที่รองเท้าให้เข้าใจว่าแบบครอบครัวเพิ่งให้เพิ่งได้มาทีนี้มันวันต่อมาแม่งโดนใบแดงไงพอโดนใบแดงเสร็จปุ๊บ เขาก็เอารองเท้ามันไปเตะเล่นไอพี่ไทม์เนี่ยตั้งหมิงซื่อพี่แกก็หยิบรองเท้าขึ้นมาแล้วก็ ขยะมันก็ควรอยู่ในถังขยะดิวะแล้วมันก็กรีดรองเท้านางเอกกรีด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 แล้วมันก็โยนใส่ถังขยะ นางเอกเห็น ช็อกนี่มันรองเท้าที่แม่กูให้มาเลยนะเว้ย ขึ้นไปเก็บไปเก็บหยิบกลับมาใส่คืนแบบว่าดราม่ามากๆ ไอไอพี่ทามไม่รู้ยังไงเดินกลับมาเดินกลับมาจะมาด่าหรือจะมาเฮียอะไรไม่รู้เจอนางเอกเตะคว่ำ นางเอกเตะคว่ำเลยเออแล้วเพลงเฮียนี่ก็ขึ้น แล้วก็เป็นภาพสโลว์ นางเอกเตะคว่ำ ไอ้เฮียนี่โดนเตะไม่รู้ยังไงไอ้เฮียกูทำกู เอฟ โฟร์ โรงเรียนกูเฮ้ยมึงมาเตะกูได้ไงไม่เคยมีใครเตะกูมาก่อน เกิดความหวั่นไหวในใจฉัน กูเหลือเชื่อทำหน้าแค้นมันทำหน้าแค้นมากทีนี้มันจะต้องเอาคืนอีกกอย่าเข้าใจปะมันจะต้องเอาคืนอีกผู้หญิงคนนี้มันจะปะท้าทายอำนาจเราได้ยังไงวะแชทใช่ปะ กูคือไทม์แห่ง เอฟ โฟร์ แห่งปรมะอนันต์เว้ย รุ่งเช้ามามันรู้ว่านางเอกคือโรงเรียนอ่ะมันไอ้พวกเคียนี่ก็ขับซุปเปอร์คาร์มาเรียนมึงเข้าใจปะมันคนรวยอ่ะเออมันแบบว่า เอฟ โฟร์ อ่ะแล้วนางเอกเนี่ยคือนักเรียนทุนแม่งนั่งรถเมล์มาใช่ปะนางเอกแม่งเปิดประตูบ้านออกมาปุ๊บไอ้เหี้ยเจอลักพาตัวกูเหลือเชื่อไอ้พี่ไทม์ไอ้พี่ไทม์นั่งรถตู้มามีลูกน้องพี่ไทม์ล็อกคอนางเอกคุมหัวลักพาตัวลักพาตัวไปไหน มึงว่ามึงว่าลักพาตัวไปไหนแชทไปที่บ้านพี่ไทม์ไปแต่งหน้าไปใส่ชุดหรูแหวนมั่นแหวนเหี้ยอะไรไม่รู้แล้วก็ออกมาบอกว่าเธอขอโทษเราเดี๋ยวนี้ ขอโทษที่อะไรมึงแต่งหน้าให้เขาสวยเลยชุดเดทที่อะไรแบบมาเต็มแบบเจ้าหญิงเลยแล้วขอโทษเราเดี๋ยวนี้เนี่ยเอาไป เอาไปคือแม่งยื่นกุญแจรถเบนซ์ให้ กูแบบ อะไรมึงเนี่ย เอาของไปแล้วก็อัดคลิปขอโทษเรา จบจะได้จบเรื่องกันนี่มึงแค้น มึงเข้าใจไหม นี่คือความแค้นความแค้นของพี่ไทม์ มึงว่ามันเป็นคนโง่ปะ กูกูไม่เข้าใจไอ้นางเอกก็งงแบบไม่เอา ไม่ใช่ไม่เอาไม่ขอโทษอย่าไม่เอาวิ่งหนีออกมาเหลือเชื่อ คือกูไม่ได้ว่านักแสดง กูว่าบทนางเอกหนีเว้ยไม่ได้เว้ยทีนี้เหมือนไม่รู้ยังไงไอ้เหี้ยแบบจากตอนหนึ่งเกลียดกันตอนสองแบบพระเอกแม่งแบบเกิดความหวั่นไหวขึ้นในใจฉันนะเหี้ย วันต่อมานางเอกจะไปเรียนก็ขึ้นรถเมล์ปกติ ไอ้เหี้ยรถเมล์ไม่มีใคร มีพี่ไทม์นั่งอยู่หลังรถทำไมฮะพี่ไทม์เหมารถเมล์ พี่ไทม์เหมารถเมล์มา แล้วก็บอกว่าเออเนี่ย มาบอกก็ไม่มีอะไรเนี่ยก็เพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้เองเออแต่พี่ไทม์เหมารถเมล์จะนั่งรถเมล์ไปไปเรียนกับนางเอก นางเอกแม่งก็งงเหี้ยอะไรวะเนี่ยมึงเออนางเอกเนี่ยมีมีแบบเออ make sense เหรอเฮ้ยมึงบ้าปะเนี่ย เออไม่มีอะไรก็ไปด้วยกันสิเธอก็ไปด้วยกันสิเธอจะลงทำไมเออฮะโอ้กูเหลือเชื่อไอ้เหี้ยทะเลาะกันอยู่บนรถเมล์นางเอกพยายามกดกิ่งพยายามกดกิ่งลงลงจากรถเมล์ไอ้เหี้ยมีรถสปอร์ตวิ่งวิ่งมาว้าวตัดหน้ารถเมล์รถเมล์เบรก ไอ้เหี้ยใครวะใครวะใครวะเปิดประตูลงมาไอ้เหี้ยมาริยาพูนเลิศลาภไอ้สัตว์มาริยาจริงมาริยาพูนเลิศลาภเดินลงมา ฉันเป็นพี่สาวของไทม์ <laughs> มึงมึงเข้าใจปะมึงเข้าใจความ comedy ของหนังเรื่องนี้ปะเธอชื่อกอย่าใช่ปะฉันไม่เคยเห็นไทม์ตามผู้หญิงคนไหนขนาดนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย โอ้ชิ มึงลองไปดูกันลองไปดูได้
ไปเตะลูกเศรษฐีแบบนี้จะได้รถเบนซ์ไหมครับ
มึงหน้าตาเหมือนกอย่าไหมอะไม่แน่นะถ้ามึงหน้าตาเหมือนกอย่า นะ พี่พี่ไทม์แจกเบนซ์อะ กอย่านี่จะเป็นแบบว่า บทมันคือแบบมันเป็นนางเอกที่แบบทุกคนรัก มึงเข้าใจปะมันเป็นนางเอกที่แบบไม่คือกอย่าบ้านมันแค่ซื้อรองเท้าแม่งยังเครียดอ่ะมึงเข้าใจปะซื้อรองเท้านักเรียนคู่หนึ่งอ่ะให้ลูกสาวอ่ะแม่งยังเครียดอ่ะเออ พี่ไทม์มาถึงปุ๊บพี่ไทม์โยนรถเบนซ์ เอส แอล อี ให้แล้วสุดท้ายคืออะไรรู้ป่ะคือ ไอพี่ไทม์เนี่ยไอพี่ไทม์เนี่ยมันก็จะเลิ่กลั่ก คือเหมือนกับว่าพออากูเอาพอมา <laughs> กูขอเล่าตอนนึง คือพอพอมาริยา พอลงรถมาเป็นมาริยาพูดเลิศลาบปุ๊บลงมาปุ๊บมาริยาบอกว่ากอย่าเดี๋ยว พี่ไปส่งเธอที่โรงเรียนนะมาริยาก็จูงมือกอย่าเดินขึ้นรถสปอร์ตของมาริยาแล้วมาริยาก็บอก คนขับว่ารบกวนไปส่งน้องกอย่าที่โรงเรียนด้วยนะคะ แล้วมาริยา ก็เดินไปขึ้นรถเมล์ เดินไปขึ้นรถเมล์กับไอ้ไทม์ มันอยากคุยกับน้องไง ไทม์ พี่ไม่เคยเห็นเธอไล่ตามผู้หญิงคนไหนเลยนะหรือว่าเธอชอบกอย่าจริงๆหรือว่าเธออยากจะจีบกอย่า ไอ้ไทม์ผู้ที่เป็นแบบ bad boy จัดๆแม่งก็แบบเลิกลักเลิกลัก ไม่หรอกอืม งั้นแสดงว่าไม่อยากจีบไม่อยากได้เทคนิคจากพี่ใช่ไหมไอ้ไทม์ผู้ที่เป็น bad boy จัดๆก็จะแบบว่า ทำไงอ่ะไม่บอกบอกมาดิ <laughs> character มึงเปลี่ยนเลยจากตอนหนึ่ง bad boy มึงหายไปแล้วมึงเป็นคนน่ารักแล้ว cute ๆคาวาอี้บอบบางเลิกลากเสร็จปุ๊บนางเอกไปถึงโรงเรียนพี่มาริยาก็บอกว่าเธอก็ชวนไปเดทเลยอ่าไอ้เหี้ยนี่ลำบากแล้วพี่ทามกูพี่ทามกูก็ไปเดทจะต้องทำยังไงว่าจะชวนสาวไปเดทไอ้เหี้ยคือเขาไม่ได้ไม่ได้ไปเรื่องอันนี้มาก่อนเลยแม่งก็ออกออกทีวีออกทีวีโรงเรียน broadcast โรงเรียนเข้าใจป่ะ ฮัลโหลเออกอย่าเออวันเสาร์มาเจอกันที่นี่นะเออบ่ายโมงตรง บอกประกาศทั้งโรงเรียนทำหน้าตาเลิ่กลั่ก อีกอย่า อะไรอะแกเพื่อนอะอุ้ยไปเดทเหรอ เฮ้ยไม่ใช่เดทหรอกจะอะไร นั่นแน่เขาชวนไปนั่งชิงช้าสวรรค์ ไม่ไม่เดทหรอก กูงง วันไป น้องกอย่า มีเพื่อนอยู่ ชวนเพื่อนไปเที่ยววันนั้นเพราะว่าพี่จะไม่ไปเจอไอ้ไทม์ไอ้พี่ไทม์เด็ดขาดจะไม่ไปเจอไอ้พี่ไทม์เข้าใจป่ะ ไปถึงปั๊บไปเที่ยวกับเพื่อนตลาดนัดจตุจักรแม่ค้าเปิดทีวีมีไอ้แค่ เอฟ โฟร์ ถูกสัมภาษณ์อยู่ไอ้พี่ไอ้พี่ไทม์นี่ก็บอกว่าเวลาที่ผมตามหาผู้หญิงคนไหนนะครับผมจะต้องผมไม่ชอบคนที่ต้องให้ผมรอนั่นนู่นนี่ เขาพูดออกทีวี กอย่าเดินผ่านจตุจักรเดินไปเห็น กอย่าทำไงมึงว่า แชทมึงว่าทำไงถ้าเป็นคนปกติมึงว่าทำไง <laughs> เรื่องของมึงเปล่าวะ ถูกปะ วิ่งไอ้เหี้ย ทิ้งเพื่อนอยู่จตุจักร วิ่งไปหาพี่ไทม์ ที่สวนสนุก
ใจที่มันบอกฉัน ก็ฉันได้ไหม ก็ฉันเอาไว้ ก็มองที่หัวใจ Who am I?